สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับโบกัสนะคะ แต่วันนี้ไม่มีโบกี้นั่งอยู่ข้างๆ เพราะว่ากำลังจะไปทำงานที่พารากอนนะคะ แต่มีเรื่องจะแฉ วันนี้เราอยู่กับนักข่าวสาวทีวีพูค่ะ ที่อยู่กองหนังสือสไปซี่เออกองหนังสือทีวีพู
ไม่ใช่สไปซี่นะคะ
พูดผิด
สวัสดีค่ะ
นี่เรามาวันนี้เรามีเรื่องดาราจะมาแฉให้กับแฟนๆได้ติดตามใช่ไหม
ดาราคนไหนคะ
ล่าสุดข่าวร้อน
ดาราใครคะ
ข่าวร้อน
นางเอกสาวพอพานที่เคยมีข่าวที่
อุ้ย
ใครอะ
เป็นลมหรือเปล่า
พูดชื่อไปเลยดีไหม
ว้ายไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
พลอยเชอร์มาน
ทำไมอะทำไมจะแฉเขาล่ะ
ไม่ใช่ ก็หลายๆคนเขากำลังสงสัยใช่ไหมว่าพลอยเชอร์มานน่ะ ตอนนี้ที่เขาบอกว่าไปคบกับนาวินต้า
อ่า
แต่รู้หรือเปล่าว่าตอนนี้เนี่ยวงในแอบเมาส์มอยนะ
อืม
ว่าพลอยเชอร์มานเลิกกับนาวินต้าแล้ว เธอว่าไงบ้างโซ
เขาเลิกกันมาตั้งนานแล้ว
เขาเลิกกันมาสองเดือนแล้วใช่ไหม
เออเขาเลิกกันตั้งแต่งานเป็นลมแล้วค่ะ
เออ อ๋อเอาเหรอ
โอ้ยแล้วนะอุ้ยตายละตาย
เขาระหองระแหงกัน
นี่
ละตายละ
มาตั้งนานแล้ว
แต่เชื่อไหมว่านางแอบ hurt เบาๆด้วยนะ เอ
อ่า
อ
เพิร์ดยังไงอะ
ยังไง สงกรานต์นางเลิกก็เลยไปเที่ยวคนเดียว
นางไปเที่ยวคนเดียวแล้วนางรู้สึกว่าแบบมึกเพียวๆ มีคนเห็นนะ
<laughs>
ไม่ใช่ฉันเห็นนะ เพราะว่าฉันก็พูดมากไม่ได้
ใครเห็นใครเห็น
เพราะจริงเราก็รักพลอยเราก็ไม่ได้จะว่าอะไรกับพลอยมากมายใช่ไหม
เราก็รับพลอยบอกเลย
อืมแต่ฉันงงอะไรรู้ไหม
งงอะไรคะ
คือตอนนี้เนี่ยพลอยเลิกตาม follow ใน Instagram นาวินต้าเราด้วย
อ้าวทำยังไงล่ะทำไมล่ะทำไมล่ะ
เข้าไปเช็คยังเข้าไปเช็คยัง
อะไรนะ
ช้ำใจหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไร แต่มีหนึ่งสาวเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะ
ใครคะผู้หญิงคนนั้น
กุ๊บกิ๊บ
ทำไมกุ๊บกิ๊บ
อีกแล้ว
ฉันอยากรู้ว่าทำไมกุ๊บกิ๊บถึงเข้ามาเกี่ยวข้อง
อ่า
เธอลองเข้าไปดูใน ไอ จี ของกุ๊บกิ๊บสิว่าพลอยเชอร์มานก็ unfollow กุ๊บกิ๊บแล้วเหมือนกัน
อ๋อ
อ๋อเรื่องนี้
แต่ก่อนเขารักกันไม่ใช่เหรอคะคุณพี่
ก็สงสัยพลอยเชอร์มานเข้าฝั่งมาริโอไง
อืม
อ๋อแยกฝั่งกันอะไรอย่างนี้
เขาไปถ่ายมาดามดันเนอะแล้วเขาทำอะไรกันหรือเปล่า
นั่นน่ะสินะ
อืม
ตายแล้วเรื่องนี้ต้องติดตามนะคะ แต่เขาบอกว่าใส่ที่เรื่องนี้เขาบอกว่าพลอยเป็นคนที่จุนจี้จุกจิกเจ้ากี้เจ้าการไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า
อืม
งานที่เดี๋ยวไว้เจอพลอยแล้วเดี๋ยวจะหาคำตอบมาให้นะ
วันอาทิตย์วันอาทิตย์
แฟนๆโซเชียลต้องติดตามโบกัสนะคะแซ่บเวอร์
แซ่บเวอร์บอกเลย
เอ๊ะอะไรยังไง สวัสดี บ๊ายบาย